สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องอ่า เรื่องอ่า <laughs> เรื่องอ่าเล่นก่อนเล่นก่อนเรื่อง เรื่องอ่ายังไม่จบ เรื่องโคลนติดล้อนะครับ ที่ครูทำคลิปไปแล้ว อันนั้นเป็นแค่คลิปเปิดตัวนะครับ แต่วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องโคลนติด ล้อนะครับอ่ะซึ่งโคลนติดล้อก่อนที่จะเรียนนะครับ ต้องอันดับแรกเลยผู้แต่งจำได้ไหมจำได้ไหม จำได้ไหม <laughs> คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกของเรานั่นเองนะครับ โดยพระองค์นะครับทรงใช้นามปากกา นามปากกาว่าว่าตอบดังๆตอบดังๆ เออ นามปากกาว่าอัศวพาหุนะครับ โดยเรื่องเรื่องนี้นะครับมีการเปรียบเทียบในเรื่องของเอาปัญหามาเปรียบเทียบกับ โคลนอ่าเอาความเจริญก้าวหน้าของชาติมาเปรียบเทียบกับ ล้อรถที่มันหมุน อ่า <laughs> นะครับ เอามาเปรียบเทียบกันแล้วเขาบอกว่าเมื่อล้อมันมีโคลนมาเกาะ มันจะทำไม มันจะทำไม ความเจริญก้าวหน้าของประเทศก็จะทำไม ช้าลง อืมอันนี้ก็เป็นเออเศร้าทำไมอ่ะเอออันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่พระองค์เนี่ยทรงอยากจะถ่ายทอดนะครับ แล้วก็สื่อออกมาให้ทุกคนเนี่ยได้อ่านกันในวรรณคดีเรื่องนี้นะครับ คือเรื่องโคลนติดล้อนั่นเอง เราไปดูกันนะครับว่าโคลนติดล้อเป็นอย่างไร ไปดูกันเลย อ่ามาแล้วนะครับอ่ะโดยโคลนติดล้อเดี๋ยวก่อน <laughs> ตื่นเต้นทำไมเออก็คือแบบมาต่อจากเมื่อกี้ไงถูกไหมแบบคนละภาคส่วนกันนะเออเข้าใจไหมนี่ก็อันตอนที่สองเออนะครับซึ่งโคลนติดล้อนะครับโซนโซนติดล้อว่ะ โคลนติดล้อนะครับซึ่งโคลนติดล้อเนี่ยเขาแบ่งปัญหาออกเป็นทั้งหมดสิบสองก้อน สิบสองก้อน สิบสองก้อนเออเด็กบอกกูแล้วค่ะครูเอาโอเคแบ่งออกเป็นทั้งหมดสิบสองก้อนนะครับโดยก้อนที่หนึ่งคือการเอาอย่างโดยไม่ติตรองเอาอย่างใครเอาอย่างต่างชาตินั่นเองตามเขาอยู่นั่นแหละตามเขาอยู่นั่นแหละเออต่อมาอันที่สองคือการทำตัวเองให้ต่ำต้อยก็คือทำไมเชื่อถือต่างชาติซะเยอะจนสุดท้ายทำไมโอ้ยตัวเองด้อยค่าเลยงงอ๋อต่อมานะครับอันที่สามอันที่สามคือการบูชาหนังสือจนเกินเหตุปัจจุบันอดีตเขาบอกว่าอะไรอดีตเขาบอกว่าการเชื่อหนังสือการเชื่อตำราคือเลิศ แต่ปัจจุบันนะมันเชื่อได้ไม่หมดถูกปะเออมันไม่ควรเชื่อหมดเอาล่วงล่วงเลยล่วง <laughs> เออเออมันเป็นมุกเออมันเป็นมุกนะอ่ะต่อมาอันที่สี่ความนิยมเป็นเสมียนนะครับซึ่งความนิยมเป็นเสมียนเนี่ยก็คือเรื่องนี้แหละที่เราจะเรียนกันนั่นเองนะครับก็คือเรื่องความนิยมเป็นเสมียนนะครับจำให้ขึ้นใจเลยคือเรื่องความนิยมเป็นเสมียนนั่นเองนะครับอ่ะต่อมาอันที่ห้ากฎข้อที่ห้าคือความเห็นผิดแล้วก็คนข้อที่หกคือการถือเกียรติยศไม่มีมูลสมัยก่อนชอบถือเกียรติถือยศอืมแต่มันทำไมมันไม่เลิศมันไม่เลิศสมัยนี้ก็ไม่เลิศอ่าต่อมาอันที่เจ็ดความจนไม่จริง จนไม่จริงนะครับความจนไม่จริงคือคนไทยชอบบอกว่าทำไมตัวเองจนน่ะแบบเอ้ยฉันจนอะแกแต่แบบเฮ้ย แต่ยังแดกบุฟเฟ่อยู่เลยอะแพงๆอะโอ้ใช้ของแพงๆอยู่เลยบอกจนอะงงเอออันนี้นะครับคือความจนไม่จริง อ่านะครับต่อมาอันที่แปดคือแต่งงานชั่วคราวแต่งงานชั่วคราวก็คือแต่งแป๊บเดียวแล้วทำไมเลิกกันเลิก เลิกกันอืมสมัยก่อนแต่ก็สมัยก่อนก็มีสมัยนี้ก็มีอ่าต่อมาอันที่เก้านะครับคือการไม่รับผิดชอบของบิดามารดาก็คือทำไมพอมีลูกปุ๊บต่างคนก็ต่างทำไมแยกย้ายแล้ว ลูกอ่ะลูกอ่ะเออเข้าใจไหมเลยเกิดปัญหานั่นเองและอันที่สิบคือการค้าหญิงสาว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่การค้าหญิงสาวคือการค้าประเวณีเออทำให้ต่างชาติมองเราทำไมต่ำต้อยไม่ลดประเทศไม่พัฒนาแบบนั้นนะเออเข้าใจปะต่อมาอันที่สิบเอ็ดคือความหยุ่มหยิมและสิบสองคือหลักฐานไม่มั่นคงนะครับอ่ะอันนี้ก็คือโคลนทั้งหมดสิบสองก้อนในเรื่องโคลนติดล้อที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนามแฝงว่าอ่ะเอ้ยไม่ใช่นามแฝงนามประกาว่าอัศวพาหุถ่ายทอดปัญหาในสมัยก่อนในยุคก่อนๆนั้นน่ะออกมาเป็นทั้งหมด สิบสองก้อนที่มันติดล้อทำให้ประเทศ ไม่เจริญเออนะครับอ่ะทีนี้เราไปดูเนื้อหาในเรื่องกันดีกว่าในเรื่องที่เราจะเรียนนะครับก็คือเรื่องของความนิยมเป็นเสมียนเราไปดูดีกว่าว่าความนิยมเป็นเสมียนเป็นอย่างไรไปดูกันเลย ไป ไป อ่ะไปดูเออเลิศไป อ่ามาแล้วมารอบสามแล้วงงเหมือนกันเออก็อยู่ที่เดิมอะแต่สามรอบงงเหมือนกันอ่ะนะครับก็คือเรื่องตอนที่สี่นะโคนก้อนที่สี่ปัญหาก้อนที่สี่คือความนิยมเป็นเสมียนนะครับอ่ะก่อนที่จะเรียนเรามาดูจุดจุดประสงค์ในการแต่งก่อนจุดประจุดเอาเอาเอาไปเรื่อยเลยจุด จุดประสงค์ในการแต่งนะครับคืออ่าข้อที่หนึ่งเนี่ยคือพระองค์เนี่ยต้องการสื่อว่าทำไมสังคมในยุคนั้นเนี่ยมันมีปัญหาแล้วก็ตีแผ่ปัญหาออกมาถูกไหมนี่คือจุดประสงค์ในข้อที่หนึ่งต่อมาจุดประสงค์ข้อที่สองคือต้องการให้เห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยความคิดการศึกษาเนี่ยทำให้คนเนี่ยทำไม มีหัวที่สูงพอมีหัวที่สูงก็เลยทำไมนิยมที่จะเป็นเสมียนแล้วไม่ยอมทำอาชีพตามภูมิลำเนาของตนเอง หัวสูง อืมนั่นแหละนะครับอันนี้คือจุด ประสงค์ของเรื่องนี้นั่นเองนะครับอ่ะต่อมาลักษณะคำประพันธ์โอ้ลักษณะประพันธ์คือรูป รูปอะไรรูปอะไร <laughs> เล่นไปเรื่อยรูปแบบการแต่งนั่นเองเออซึ่งรูปแบบการแต่งในภาษาไทยอ่ะมันไม่ได้มีเยอะมันมีแค่ร้อยแก้วกับ ร้อยกองอ่าแต่เรื่องนี้เขาแต่งเป็นเอาข้อความมาเรียงกันยาวๆอ่ะเออเขาเรียกร้อยอะไรร้อยอะไรร้อยอะไรเออ เออถูกต้องนะคะร้อยแก้วนั่นเองนะครับอ่ะโดยแบ่งร้อยแต่ร้อยแก้วของเขาพิเศษนิดนึงคือร้อยแก้วของเขาเนี่ยแบ่งองค์ประกอบเป็นสามตอนอ่ะ ตอนเริ่มตอนเริ่มเขาใช้ภาษา ภาษาและสำนวนที่ทำไมเรา เราจิตใจของผู้อ่านเพื่ออยากให้อยากให้อ่านเรื่องเรื่องนี้อ่ะต่อมาตอนที่สองเนื้อหาก็คือเอาข้อเท็จจริงกับความรู้เลยมาตีแผ่มาให้คนเนี่ยที่อ่านเนี่ยได้รับทราบได้รับทราบเลยได้รับทราบเลยว่าเนื้อหาเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ตอนสุดท้ายก็คือเป็นการสรุปจากที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยมันเป็นความคิดเห็น ถูกไหมมันเป็นข้อคิดเห็นของพระองค์ที่ทำไมต้องการแสดงให้ผู้อ่านรับทราบเกี่ยวกับข้อคิดเห็นความรู้สึกข้างในของพระองค์เอออันนี้ก็คือสามตอนของไม่ใช่สามตอนเขาเรียกว่าเออสามส่วนนะครับสามส่วนของการเขียนร้อยแก้วในเรื่องเรื่องนี้นั่นเองอ่าทีนี้นะครับเราไปดูกันดีกว่าว่าเนื้อหาเป็นอย่างไรไปดูกันเลยเออไปเลยเออยังไม่ไปอีกเออไปแล้ว อ่ามาแล้วนะครับมาอยู่ในส่วนของเนื้อหาเรื่องความนิยมเป็นเสมียนหนึ่งในโคลนสิบสองก้อนนะครับอ่ะโดยครูจะสรุปสั้นๆให้ละกันประมาณเป็นเจ็ดประเด็นสั้นๆแล้วกันเนาะอ่ะประเด็นแรกเนื้อหาที่ได้จากเรื่องเรื่องนี้นะครับประเด็นแรกก็คือการที่มีการตั้งโรงเรียนแล้วก็ให้เด็กเนี่ยไปศึกษาต่อจำนวนมากเนี่ย เกิดผลการศึกษาที่ทำไมมันน่ารำคาญมากๆเพราะว่าทำไมเด็กที่จบมามีความเป็นอีโก้มีความเก๋มีความอ่ามีหน้าอยากมีหน้ามีตาก็เลยเลือกกลับมาทำอาชีพเสมียนอ๋อซึ่งจริงๆตามพจนานุกรมเนี่ยเสมียนเนี่ยหมายถึงการทำอาชีพเกี่ยวกับการเงินบัญชีต่างๆถูกไหมแต่ในเรื่องเรื่องนี้เสมียนหมายถึงการรับอาชีพราชการอ่ะซึ่งเด็กที่จบมาก็ทำไมนิยมรับราชการเพราะรู้สึกว่ามันเก๋ มันทันสมัยเออมันเลิศมันดูแบบเป็นหน้าเป็นตา เออนะครับอ่ะต่อมาประเด็นที่สองประเด็นที่สองรหกรัชกาลที่หกเนี่ยทรงเห็นว่า หากเด็กเนี่ยนำความรู้เนี่ยที่ไปเรียนมาเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์มันจะสามารถทำไม พัฒนาประเทศได้ดีมากๆเลยอะแต่สุดท้ายเด็กพัฒนาไหมเด็กไม่เด็กเลือกที่จะเอาความรู้นั้นนะมาทำอะไรมาทำอาชีพเสมียนนั่นเองเออก็เลยเป็นประเด็นก้อนที่สองนะเป็นประเด็นปัญหาที่สองอ่ะต่อมาอันที่สามคือคนเหล่านี้ ที่เป็นเสมียนนะชอบใช้ชีวิตในกรุงเทพเออโดยที่เงินของตัวเองทำไมเงินเดือนน้อยมากแต่แต่ทำไมต้องกินอาหารในรีสอร์ทกินในกุ๊กช็อปต่างๆรวมถึงการดูหนังอาทิตย์หนึ่งหนึ่งถึงสองครั้งขั้นต่ำเออแล้วเงินมันจะไปเหลืออะไรอ่ะถูกไหมอ่ะอันนี้ก็คือด้านที่สามนะประเด็นที่สามนะต่อมาประเด็นที่สี่ก็คือประเด็นที่สี่คือความผิดนี้ไม่ใช่ความผิดของใครเลยไม่ใช่ความผิดของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นความผิดของทุกๆคนอ่ะถ้าทุกคนยังมีเขาเรียกว่าค่านิยมที่มองว่าเสมียนเป็นอาชีพที่มันสูงส่งมันเลิศอยู่ ปัญหานี้ก็ยังทำไมยังเกิดอยู่เพราะคนที่จบใหม่ก็ทำไมยังทะเยอทะยานที่อยากจะเป็นเสมียนอยู่นั่นเองต่อมาประเด็นที่ห้านะครับประเด็นที่ห้ารัชกาลที่หกเนี่ยให้เห็นทรงเห็นข้อเสียของการเป็นเสมียนแล้วก็ตีแผ่ความข้อเสียข้อข้อนี้ออกมาว่าอะไรเสมียนเนี่ยต้องการจ้างวัยรุ่นหรือเด็กหนุ่มชายหนุ่มสาวต่างๆเพื่อมาทำงานแล้วทำไมก็จะเอาคนแก่เนี่ยออกจากงานไปเออซึ่งคนแก่เนี่ยที่ออกจากงานไปก็เป็นปัญหาอีกอ่าจนเกิดประเด็นต่อมาคือประเด็นที่หกว่าในเรื่องของจุดจบของเสมียนอ๋อจุดจบของเสมียนมีกี่จุดจบครูสอนไปแล้วมีสองจุดจบอ่ะสำหรับเสมียนที่ดี ที่ดีอ๋อ <laughs> เสมียนที่เขาเขาไม่ใช่คำว่าดีนะเขาใช้ว่าเสมียนที่สุจริตอ่ะเสมียนที่สุจริตก็จะทำไมตายไปอย่างลับๆอยู่คนเดียวไม่มีใครว่าเว <laughs> แต่เสมียนที่ทุจริตก็จะทำไมปล้นจี้ฆ่าต่างๆลักทรัพย์ต่างๆเพื่อหาเงินมาใช้ถูกไหมจนสุดท้ายทำไมถูกโทษพระอาญาแล้วก็ถูกจับนั่นเองแล้วก็อาจจะตายในคุกมันน่าเศร้าจริงๆ <laughs> นะครับอ่ะต่อมาประเด็นสุดท้ายประเด็นที่เจ็ดนะครับประเด็นที่เจ็ดเนี่ยเอ้ยประเด็นที่เจ็ดว่ะประเด็นที่เจ็ดเนี่ยเขาบอกว่าตอนท้ายของบทความเนี่ยพระองค์เนี่ยทรงใช้คำพูดเพื่อกระตุ้นอ่าเพื่อกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางค่านิยมของอาชีพกระตุ้นแบบไหนกระตุ้นให้เห็นว่าทุกอาชีพมีความสำคัญเหมือนกันหมดไม่ใช่เพราะเสมียนเท่านั้นดังนั้นทุกอาชีพมีความเท่าเทียมและสามารถพัฒนาประเทศชาติได้เหมือนกันเออเออเจ็บคอเหมือนกันเออก็คือทุกอาชีพมีความเท่าเทียมและสามารถพัฒนาประเทศชาติได้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวครูให้ดูตัวอย่างบทความนะคือบทความนี้อ่ะลองอ่านดูเห็นไหมลองอ่านดูบทความนี้ก็จะได้เนื้อหาที่บอกว่าอะไรความเท่าเทียมนั่นเองทุกอาชีพมีความเท่าเทียมกัน นะตอนนี้เท่าเทียมกันแล้วดังนั้นเรื่องนี้นักเรียน <coughs> นักเรียนคิดว่าเขาต้องการสื่ออะไร เออต้องการสื่อให้เห็นว่าอาชีพอื่นน่ะก็มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศชาติเหมือนกันถูกไหมไม่ใช่อาชีพเสมียนอย่างเดียวถ้าอนุลองคิดดูนะประเทศเรามีร้อยอาชีพถ้าอาชีพหนึ่งขาดไปอาชีพหนึ่งอ่ะอ่ะสมมติหนูบอกว่าอาชีพอ่าคนขายของไม่ไม่สำคัญสมมติหนูบอกนะแล้วหนูไปตลาดอ่ะไม่มีคนขายของหนูไปเดินยังไงอ่ะถูกป่ะเออทุกอาชีพสำคัญหมดอ่ะหนูบอกชาวนาไม่เลิศอาชีพชาวนาไม่เลิศแต่พอหนูไปปุ๊บหนูจะไปซื้อของหนูจะกินข้าวหนูหิวข้าวใครทำกับใครใครปลูกข้าวให้หนูกินอ่ะไม่มี โอ้ดังนั้นทุกอาชีพทำไมเท่าเทียมกันทุกอาชีพสามารถพัฒนาแล้วก็สร้างความเจริญให้กับ ประเทศชาติได้เหมือนกันเออ <laughs> เล่นใหญ่ไหมไม่ใหญ่หรอกอันนี้ก็คือปกติของครูเออ <laughs> นะครับอ่ะ ต่อไปนอกจากเนื้อเรื่องแล้วเวลาเรียนวรรณคดีไทยสำคัญเลยคือการวิเคราะห์ในเรื่องของวรรณศิลป์คุณค่าทางด้านความรู้ต่างๆคุณค่าทางด้านสังคมต่างๆเราไปดูกันว่าเรื่องนี้มีคุณค่าอะไรบ้างไปดูกันเลยจ้ะ อ้าวมาแล้วนะครับเมื่อเรียนเนื้อหาครบแล้วนะครับในเรื่องของเจ็ดประเด็นที่สรุปไปเมื่อกี้วรรณคดีทุกเรื่องจะต้องมีอะไรคุณค่าอ่ะเรามาดูกันว่าเรื่องนี้มีคุณค่าด้านใดบ้างนะครับอ่ะมาดูกันเลยด้านแรกด้านแรกคือคุณค่าเอาขออนุญาตขึ้นชี้ตรงนี้นะอ่ะด้านแรกคือคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์อ่ะทางด้านวรรณศิลป์เรื่องนี้มีสองประเด็นคือกลวิธีการแต่งกับการใช้โวหารอ่ะกลวิธีการแต่งเรื่องนี้สังเกตง่ายๆเลยใช้ภาษาที่ทำไมชวนให้ผู้อ่านอยากจะอ่านเออ อยากจะอ่านเพราะว่าพระองค์จะมีภาษาที่แบบแบบนี้หรอมันเป็นแบบนั้นนี่เพราะอะไรถ้าคนนั้นไม่แบบนี้จะเป็นยังไงอ่าประมาณเนี้ยทำให้เวลาคนอ่านรู้สึกว่าเฮ้ย เออมันชวนคิดมันชวนอ่านอ่ะมันก็เลยทำให้อยากจะอ่านเรื่อยๆนั่นเองนะครับอ่ะดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างเขาบอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยได้เคยพบเห็นพวกหนุ่มๆชนิดเนี้ยหลายคนเป็นคนฉลาดและว่องไวและถ้าหากเขาทั้งหลายนั้นเนี่ยไม่มีความกระหายจะทำงานอย่างที่พวกเขาเรียกคำว่างานออฟฟิศเนี่ยนะเอองานออฟฟิศเนี่ย มากีดขวางอยู่พวกเขาอาจจะทำประโยชน์ได้มากอ่าดูคำว่าได้มากพระองค์กำลังจะบอกว่าอะไรเจอคนเก่งเยอะ เยอะมากแต่ คนเก่งเนี้ยมันมีจุดมุ่งหมายคืออะไร ออฟฟิศอืมการเป็นเสมียนเขาบอกว่าถ้าไม่มีคำว่าเสมียนหรือการทำออฟฟิศอะเออเด็กพวกนี้อาจจะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้มากกว่านี้เออเห็นไหมภาษาที่เขาใช้อ่ะเออนะครับอ่ะต่อมาด้านที่สองการใช้โวหาร เรื่องนี้เด่นมากดูชื่อดูชื่อเรื่องว่ะ <laughs> ดูชื่อเรื่องก็รู้แล้ว ชื่อเรื่องว่าโคลนติดล้อทำไมไม่บอกปัญหาถ่วงเจริญความเจริญไปเลยอะถูกปะเออเขาเอาโคลนมาเป็นปัญหา เอาล้อมาเป็นความเจริญก้าวหน้าเออดังนั้นเขาใช้โวหารอะไรโวหาร อุปลักษณ์นั่นเองเออโวหารอุปลักษณ์เออเออนะครับโดยโวหารอุปลักษณ์เป็นการนำสิ่งหนึ่งมาเปรียบเทียบเป็นสิ่งหนึ่งก็คือเอาอะไรเอาปัญหามาเป็นโคลน ไม่ไม่ใช่เอาโคลนมาเป็นปัญหาแล้วก็เอาล้อรถมาเป็นความเจริญของชาติถ้ามันเกาะกันความเจริญมันก็ทำไมช้านั่นเองเอออันนี้ก็คือโวหารที่ปรากฏในเรื่องนี้เด่นมากนะเพื่อออกข้อสอบนะว่าไปเออ ต่อมา การใช้ภาษาในการดำเนินเรื่องนะครับการใช้ภาษาในการดำเนินเรื่องเรื่องนี้เนี่ยพระองค์เนี่ยทรงกระตุ้น เป็นภาษาที่มีการกระตุ้นความคิดผู้อ่านเสมอเลยดูตัวอย่างนะ เขาบอกว่าเรามีข้าวของเครื่องใช้อื่นๆได้อย่างไรถ้าเราไม่อุดหนุนคนจำพวก ที่จะเพาะสิ่งของนั้นๆคำว่าเพาะหมายถึงอะไร เพาะหมายถึงทำให้มันเกิดขึ้นอ่ะ อืม เข้าใจไหมคือเขาเริ่มบอกว่าถ้าเราอ่ะ เราจะมีสิ่งของนั้นได้ไงอ่ะ ถ้าเราไม่อุดหนุนคนที่เขาทำสิ่งสิ่งนั้นอ่ะ เออ เข้าใจไหมเหมือนถ้าเราบอกว่า เอ้ย เราจะมีข้าวกินได้ไง ถ้าเราไม่เป็นชาวนา หรือถ้าเราไม่ไม่ปลูกฝัง เออเขาเรียกว่าอะไร ไม่ช่วยเหลือชาวนา เราจะมีข้าวกินได้ไง ถูกปะเออ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงถ่ายทอดออกมาเป็นการกระตุ้นความคิดของผู้อ่านนั่นเองนะครับอ่ะต่อมาต่อมาทางด้านคุณค่าทางด้านเนื้อหาอ่ามาละคุณค่าทางด้านเนื้อหานะครับ ในเรื่องของรูปแบบ รูปแบบ <laughs> เดี๋ยวก่อนเออคุณค่าของรูปแบบเออรูปแบบเนี่ยเขาบอกว่าเป็นงานเขียนประเภทร้อยแก้ว ร้อยแก้วที่มีการสร้างสรรค์อ่าสร้างสรรค์แล้วก็ทรงคุณค่ามาก เพราะว่าเป็นการสะท้อนสังคมถูกไหมล่ะ มันก็เลยสร้างสรรค์แล้วก็มีคุณค่าเนาะ แล้วในเรื่องของสาระ สาระเป็นการแสดงแนวคิดอ่าเกี่ยวกับอาชีพต่างๆ โดยอาชีพที่เขายกย่องมาคืออาชีพ อาชีพ อาชีพ <laughs> อาชีพเสมียน เออ โดยเขายกตัวอย่างอาชีพเสมียนมาแล้ว สุดท้ายเขาบอกว่าอะไร โครงเรื่อง โครงเรื่องก็เลิศ โดยที่โครงเรื่องเขาบอกว่าโครงเรื่องเรื่องนี้เป็นการเรียงลำดับ เรียงทั้งหมดเลย ปัญหาทั้งหมด สิบสองก้อนอืมแต่เรื่องของเรามันต่อจากการบูชาหนังสือจนเกินเหตุใช่ไหมเห็นไหมมันต่อกัน พอบูชาหนังสือจนเกินเหตุ ก็เลยทำไมทำให้การศึกษามันล้มเหลวอะเออมันเชื่อหนังสือจนเกินไปอะเออจนสุดท้ายทำไมมาเป็นเสมียนแล้วก็เลยเกิดปัญหาเสมียนจำนวนมากอ่ะโดยโครงเรื่องเห็นไหมเปิดจากการบูชาหนังสือจนเกินเหตุอ่ะตามมาจากตอนบทที่สามนะ แล้วก็มาที่สองคือเชื่อมโยงกับลำดับต่างๆที่เหมาะสมอ่ะเขาเรียกว่าความตั้งหวังในอนาคตของคนที่จบมาว่าจะเป็นอะไรเป็นเสมียนอย่างเดียวเลยอ่ะ และตอนจบก็กล่าวถึงแนวคิดในการแก้ปัญหาต่างๆว่าเมื่อมีเสมียนจำนวนมากอ่ะปัญหาในการแก้ปัญหาแก้ไงก็ไปทำอาชีพอื่นที่มันทำไมที่มันสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้เหมือนกันเออประมาณนี้โอเคปะนะครับอ่ะต่อมาทางด้านคุณค่าทางสังคมสุดท้ายละ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วไปเรื่อย <laughs> ไม่ใช่อ่ะสุดท้ายแล้วก็คือคุณค่าทางด้านสังคม คุณค่าทางด้านสังคมเขาบอกว่าโคลนติดล้อเป็นบทความที่ทรงคุณค่าเหนือกาลเวลาอ่ะเหนือกาลเวลาเพราะว่าอะไรถึงแม้จะผ่านรัชกาลที่หกมาแล้วอ่ะในสังคมไทยมันก็ยังมีอะไรอยู่ มันยังมีปัญหาอยู่เออแล้วมันก็ต้องมีวิธีการให้แก้เกิดปัญหาเสมอแล้วก็ต้องแก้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 อยู่เสมอนั่นเองนะครับอ่ะต่อมาสะท้อนภาพสังคมและคุณค่าของคนไทยในสมัยรัชกาลที่หกอ่ะทำให้เห็นว่าอะไรเด็กๆสมัยนั้นเนี่ยจบออกมาแล้วต้องการที่จะเป็นอะไรอย่างเดียวเลยโอ้เสมียนอย่างเดียวเลยก็เลยทำให้เกิดทำไมปัญหาเพราะว่าให้อ่าเสมียนเป็นอาชีพที่มีเกียรติยศแต่จริงๆทุกอาชีพทำไมพระองค์บอกแล้วตอนสุดท้ายว่าทำไมเท่าเทียมกันอ่า นะคะแล้วก็ตอนสุดท้ายคือให้ข้อคิดเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอ่าเรื่องโคลนติดล้อเห็นไหมว่าไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนเกษตรกรพ่อค้ารวมถึงอาชีพต่างๆก็สามารถสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้เหมือนกันดังนั้นตอนนี้เราทำอาชีพอะไรอยู่เราก็ทำไมสร้างประโยชน์ได้ด้วยอาชีพของเราเหมือนแม่ค้าไงพิมพ์ริพายไหมเป็นแม่ค้าแต่สร้างประโยชน์ประเทศชาติไหมได้เออนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของโคลนติดล้อนะครับไม่ว่าจะเป็นการสรุปเนื้อหาต่างๆรวมถึงคุณค่าทางด้านต่างๆวรรณศิลป์วรรณคดีอะไรต่างๆนะครับอ่ะหวังว่านักเรียนนะครับจะได้ความรู้จากคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้ว แล้วมันมีข้อสอบด้วยนะในนี้อ่ะตั้งใจอ่านนะครับได้ไม่ใช่ตั้งใจอ่าน ตั้งใจดูนะครับอ่ะสำหรับคลิปวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน bye bye พบกันใหม่ภาษาไทยกับครูชินมา